เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกก่อนนะนะ ตอนนี้พวงกุญแจ MrWhitty และ อี คิว วางขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ชื่อร้านนะจ๊ะ อี คิว and MrWhitty Shop ราคาก็ สามสิบห้า บาทเท่าเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วย อ๋อใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ๊ะ
Anything ignites. Nice. With Mister Witty. Anything ignites.
จับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะ ทำงานส่งในชั่วโมงนะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ ห้อง เอ สองทับสาม มันก็ลำบากโคตรๆแต่ก็ทำงานที่อาจารย์สั่งให้เสร็จในคาบนี้ให้ด้วยนะ อย่าลืมเขียนชื่อไว้ด้วยล่ะ จะได้รู้ว่าใครคู่กับใคร อ๋อ เขาสอนวิชาพละนะ เหมือนจะชื่อฟิกเกิลอะไรเนี่ยแหละ
สวัสดีนักเรียน ฉันชื่อฟรีโก หลังจากนี้ฉันจะเป็นอาจารย์สอนพละคนใหม่ให้กับพวกเธอ พวกเธอคือห้อง เอ สองทับหนึ่งสินะ เป็นการเจอกันครั้งแรกฉันจะไม่สอนอะไรเยอะละกันนะ เริ่มจากแค่วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งและซิทอัพหนึ่งร้อยครั้งละกันนะ งั้นเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ เห็นไหมไม่ยากเลย
ก็ดูไม่ยากนะ
นายเป็นกลานิวก็พูดได้สิ
เธอไม่สอนพละแล้วเหรอ อาจารย์คนนี้ดูโหดอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็มีคนทำได้อยู่แล้วนะ
อาจารย์ขอร้องกลับมาสอนพละเถอะ
เสียใจด้วย อาจารย์สอนวิชาภาษาไทยแทนแล้วน่ะ
อาจารย์ขอร้องไม่
เอาจริงดิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ได้พักสักทีนะ
เหนื่อยหน่อยนะ ให้ดาวสอนห้อง เอ สองทับสองมาใช่ไหม
ใช่ ห้องนี้วุ่นวายพอตัวเลยแหละอีโวกับยูริชอบกัดกันตลอดเลยอะ
ถึงจะกัดกันบ่อยๆ แต่เดี๋ยวก็คงสนิทกันเองละ มีคู่กัดกันแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
ก็แล้วแต่ แล้วไม่ล่ะ
กำลังลงโทษนักเรียนอยู่นะ ยูเจกับยูมิแอบโดดเรียนน่ะ
ขอเหตุผลดีๆที่พวกเธอโดดเรียนกันหน่อยสิ
คือผมเวียนหัวนะครับ
งั้นก็ไปห้องพยาบาลซะ ครูห้องพยาบาลคนใหม่คือเฉินนะ พักผ่อนเยอะๆนะ ไปก่อนนะ